ครับ หลังจาก ว่าหันก็เกิด กล้องอุบัติเหตุนะครับ กล้องบ่ทำงาน หลังจากให้รุ่งเรืองแล้วก็บัดนี้ก็สิ ไปหายายบุญมีนะครับผ่าน ป่าหญ้าที่ปลูกไว้ที่ถ่าย ไปมื้อนั้นนะครับ อันนี้ก็ยาวขึ้นแน่แล้ว นะครับ พอได้ตัดให้ นี่ครับ กำลังปลูกได้เดือนกว่า คิดว่าสิงามปานนี้ บรรยากาศยามแลงนะครับนี่ ช้างก็เริ่มเข้าหลักเข้าหยังแล้ว หลายตัว นะครับ พู้นยายบุญมี ครับ ยามแลงครับ หลังจากลงน้ำลงหยังแล้วก็เอามาผูก บรรยากาศดีครับ แต่ว่า <laughs> บรรยากาศดีดีเพิ่นว่า มื้อนี้ก็หยุดงานนะครับหยุดงาน ไปเฮ็ดงานเพิ่นก็บ่จ่ายเงินนะครับโอ้ยังเป็นตาเหลือตน พาลูกพาหยังไปรับจ้าง พาลูกไปรับจ้าง ก่อสร้าง นะครับ ให้แม่บ้าน เบิ่งช้างคือเห็นนะครับพักเที่ยงก็มา เอาช้างลงน้ำว่าบ่ไปไกล เอาไปเอามา เงินบ่ออกครับ ถามเพิ่นก็ว่า รอผู้นั้นรอผู้นี้10 รายครับอยู่ใน สวนช้างไปนำกัน บ่ได้จักราย ก็เลยพากันเซาก่อนตั้งหลักใหม่ สิเอาแบบใดดี อันงวดก่อนนั่นก็15 มื้อครับบ่ได้พอบาท อันหัวหน้าเพิ่นก็ว่า นัดมื้อนั้นนัดวันที่นี้ ก็เลยแล้ว ครับนี่ก็มาเจ้าใหม่อีกก็ได้4 มื้อแรกจ่ายเงินสดครับ พอหลังมาคอยแต่ จาก6 โมงแลงก็4 ทุ่ม3 ทุ่มมันจั่งโอนมาให้ ถัดมาหลังๆนี่เพิ่นก็ว่าโทรศัพท์เสีย ครับ อ้าวยายเอ้ยมาแล้วนี่ เอา ขอบบุญขอบคุณเออ เป็นยังบุญ คันบ่ได้ FC ย่าพ่อย่าแม่ซอยก็ จักสิอยู่จั่งใดดอกอยู่คือเขาว่านั่นล่ะอยู่ไป บ่ได้เห็นฟ้าเห็นหมอกอิหยังนำเพิ่นดอก นะครับ กล้องก็บ่มีผู้ถ่ายให้ดอก หัวสักหัวขวมอยู่นี่น่ะ อาเทียมันก็จุกๆตักๆอยู่เลยครับ ตัดต่อบ่ทันเป็น เทียก็ต่อไปทั่วทีปทั่วแดน ขอเวลาแหน่จักหน่อย เป็นกำลังใจให้ ควานนำแหน่เด้อ เอายายกินซะ ทั้งบักมี่ทั้งกล้วย ข้อยกินนำแหน่จักอัน เอา กินนำกัน มาลุกคุกคักล่ะครับ เฮ็ดผู้เดียว คันให้แม่บ้านเพิ่นมาถ่ายให้ก็เพิ่นก็ยาก แลงยากง่าย สิเฮ็ดจั่งใดมันก็เลยสู้ลองเฮ็ดเบิ่ง อ้าปาก อ้าแรงๆนี่หยังปาก ขอให้ย่าแม่ย่าพ่อ FC สุผู้สุคนเด้อครับเด้อมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเฮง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 เด้อคิดสมมุ่งมา่ปรารถนาไหนก็ให้สมความปรารถนาเด้อครับ นี่เป็นที่พึ่ง ของช้างตกงาน คือคนทั่วๆไปนะครับ ซอยกัน อยู่นำช้างก็สิพยายามสู้ ซอยเหลือตัวเองไปก่อน เพิ่นว่าก่อนสิให้ผู้ใดซอยก็ซอยตัวเองไปก่อน แล้วเพิ่นก็สิเบิ่งคอยซอยมาดอก ตัวเองก็ซอยใส่ครอบครัวไปนะครับ กลับบ่ได้เงินอีกมื้อนี้ 2-3 มื้อเพิ่นบ่จ่ายซ้ำ สองคนกับลูกก็ 2,000 3,000 นี่ล่ะครับ ก็ถือว่าบ่หลายดอกแต่ว่าสำหรับหมู่ผมมัน สุดยอดแล้วมันหลายแล้วครับ ถ้าเบิ่งแต่มื้ออื่นสิไปถามพากันไปถามเบิ่งก่อนเพิ่นสิว่าจั่งใด แต่มื้อนี้เพิ่นโทรมาบอกแล้วเพิ่นว่า รอผู้นั้นผู้นี้อยู่ก็เลย บ่พากันไป มันสิหลายมื้อ 4-5 คนก็ ตกไป 4,000 5,000 ครับมื้อละ400ครับผม จะได้ก็ฝากให้เด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แน่ ฟังรุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับ 0990717557 นะครับติดต่อได้อย่างเดียว <laughs> มีคอมเมนต์อิหยังมากก็คอมเมนต์มาเลยเด้อครับเด้อเฮ็ดจั่งใดจั่งใด บอกวิธีการ ตัดต่อหรืออิหยังก็บอกอันไหนมันบ่ถูกบ่ควรก็บอกเลยเด้อครับเด้อผม อาจสิบ่ทันรู้กฎกติกาอิหยังหลาย คันว่าให้ถ่ายก็ถ่ายไปจักอิหยังเป็นหยังตัดต่อก็บ่ทันเป็นดอกครับ เอาแบบ เทิงน้ำเทิงเนื้อนี่ล่ะ ให้เห็น ไปหมดซุแนว บ่งขัดบ่งบ่ขัดบ่งเว้าเป็นบ่เป็นก็ได้ฟังก็อดสมอุตสาฟังเอาเด้อครับเด้อ อันนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศ รอบๆ นี่ครับ นี่ก็คำแก้ว คำแก้วอันนี้ก็ 50-60 ปีขึ้นนะครับ เชือก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ทองพูนนะครับ จะมา FC เพิ่นอยากเห็นนำยามมื้อแลง อันนี้ก็ หลักว่างครับเพิ่นกลับบ้านเพิ่นกลับบ้านก็หลายแล้ว นี่ครับทองพูนครับ ทองพูนทองพูน FC เพิ่นเห็นกะเบิ่งเอาครับนี่ทองพูนนะครับเด้อ นี่ครับ ยามมื้อแลงเจ้าของเพิ่นก็สิ บดหญ้า ใส่กะละมังมาครับยามมื้อแลง เพิ่นก็ว่ากินดีอยู่ ก็สิไคแหน่อยู่ครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆย่าแม่ย่าพ่อ พี่น้องป้องปาย นี่ครับ คลิปก็อาจสิยาวแหน่สิบ่ตัดต่อเลยครับเด้อ เพราะว่ามันตัดบ่ได้บ่รู้จักเฮ็ด ก็สิ ไปตามประสานี่ครับ สาบ้าๆบอๆไป ว่าสิเว้าไทยแหน่ก็ย้านเว้าบ่สุด ผมลูก ส่วยลูกเขมรนะครับแต่หั้น คันสิให้เว้าเขมรเว้าหยังก็ย้านย่าพ่อย่าแม่ฟังบ่ออก คันสิเว้าไทยก็ย้านตก เนี่ยครับ ช้างรุ่นนี้นี่หลายคักครับเพราะสมัยนั้น ซื้อมาทั่วแขกครับซื้อมาทั่วแขกก็สิอาศัยช้างตัวใหญ่แหน่มีอายุแหน่ ครับ พอสิได้ แบบบ่ตื่นบ่หยังปานใด พอมาตก ยามนี้มันก็เลยส่ำเป็น ช้างเฒ่าไปหมด นะครับ ก็บ่เฒ่าแล้วครับนี่40 50แต่ว่ามันก็สิมีปัญหาเรื่องแข้วเรื่อง แข้วหลุดก่อน กำหนดก่อนเฒ่าครับ เนี่ยครับปลูกบักอึบักหยังไว้กินไป สิพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้หลายที่สุดครับ ส่วนคะแนนที่ท่าน FC ได้ฝากมาก็สิได้ สำรองไว้ให้ช้างอย่างเดียวครับส่ำหาเจ็บไข้ได้ป่วย ซื้ออาหาร แหน่ ส่วนครอบครัวก็สิหารับจ้าง ไปครับ ทางพ่อแหน่ทางลูกแหน่ช่วยกัน ก็บ่ให้ทาง FC หนักปานใดก็คันเพิ่นช่วยเหลืออิหยังมาก็ สิได้ เฮ็ดไว้ให้มันเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ จั่งใดก็ขอฝากแหน่เด้อ นี่ครับบักพริก ปลูกไว้กิน คือสิบ่ได้เห็นอีกดอกตลาดนัด คือสิดนอยู่ อดเอา ใหญ่แล้ว แต่ช้างมันบ่รู้เรื่องรู้ราวเนาะจักสิว่าจั่งใดคันบ่เอาให้กินก็บ่ได้กิน ก็สิเหลียวหน้าโซโลโซโลอยู่ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ที่ ขอฝากขอ หยังน้อว่าสิฝากหยัง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด ซับสไครบ์คือเขาว่าล่ะโอ้ยเว้าก็บ่เป็น นะครับ ครับมื้อนี้ก็เฮ็ด ตามที่ยามแม่ FC เพิ่นก็บอกมาล่ะครับเฮ็ดได้ให้ซุแนวแล้ว ก็สิได้ ให้เพิ่นเบิ่ง นี่ครับเกย <laughs> รุ่งเรืองนะครับนี่ ถอนหมดแล้วล่ะ พุ่นละเด้อปีหน้า บอกไว้ก่อนเด้อยามแม่เอ้ยปีหน้า ยามแม่ FC ใดเพิ่น มีใจ อยากซอย เหล็กซอย สังกะสีก็ พุ่นล่ะครับปีหน้า อันที่ซอยเฮ็ดโรงสร้างโรงหยังก็เบิ่งสถานการณ์ก่อน จักสิเป็นจั่งใด ปีหน้าเพิ่นก็สิ แจ้งไปอีกเทื่อหนึ่ง บางเทื่อก็อาจหม้องนี้เพิ่นสิก็สิว่าสิไล่ที่แล้วนี่ มันก็สิม้างกันแหน่หยังแหน่ล่ะครับ ปีหน้าพู้นล่ะหลังปีใหม่ จั่งใดก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ